แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนที่จะเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มเปิดลงทะเบียน ห้า กันยายนถึง สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยโฆษกรัฐบาลได้แจ้งว่ารัฐพร้อมปรับเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้สอดคล้องกับค่าครองชีพในปัจจุบันที่เพิ่มขึ้น คาดคนจนใช้สิทธิ์เพิ่มเป็น สิบห้าถึงสิบหก ล้านคนนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายธนากรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้แจ้งว่ากระทรวงการคลังได้กำหนดระยะเวลาเริ่มเปิดรับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่เปิดให้ผู้มีรายได้น้อยลงทะเบียนเพื่อรับสวัสดิการผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ตั้งแต่ ห้า กันยายนถึง สิบเก้า ตุลาคม หกห้า ตามช่องทางเว็บไซต์ของกระทรวงการคลังนะคะ นั่นก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช และการลงทะเบียนณหน่วยงานรับลงทะเบียนในพื้นที่ทั่วประเทศนะคะ ซึ่งก็ได้แก่สำนักงานคลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร สำนักงานเมืองพัทยา สาขาธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส สาขาธนาคารออมสินและสาขาธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน หรือธนาคารกรุงไทยนะคะ เพิ่มสิทธิประโยชน์บัตรคนจน ทั้งนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้รัฐบาลจะมีการปรับปรุงด้านสิทธิประโยชน์ให้มีความเป็นธรรมทั่วถึงระหว่างคนในเมืองและคนต่างจังหวัดมากขึ้น ขณะเดียวกันจะพิจารณาเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้สอดคล้องกับค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้นในปัจจุบัน ขณะที่ผู้ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมไม่ต้องกังวล ขณะนี้ยังใช้สิทธิ์ได้ตามปกติจนกว่าจะมีบัตรสวัสดิการรอบใหม่ที่เป็นบัตรประชาชนมาแทนคาดว่าบัตรคนจนรอบใหม่จะมีผู้ลงทะเบียนเพิ่มขึ้นจากปัจจุบัน สิบสาม ล้านคนเพิ่มเป็น สิบห้าถึงสิบหก ล้านคน ซึ่งเป็นไปตามภาวะเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด และในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมหลักเกณฑ์ต่างๆ ประชาชนสามารถดูได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามหน่วยงานของรัฐได้นะคะโฆษกรัฐบาลได้แจ้งต่อไปว่าการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้มีรายได้น้อย โดยใช้มาตรการความช่วยเหลือด้านการเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทำให้ผู้มีรายได้น้อยเข้าถึงแหล่งเงินทุนในระบบ และการเข้าถึงสิ่งจำเป็นพื้นฐานต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ถือเป็นการบูรณาการเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน และลดความเหลื่อมล้ำภายใต้บริบทการดำเนินนโยบายสาธารณะที่สอดรับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี หรือ หกสิบเอ็ดถึงแปดสิบ นะคะ ยืนยันรัฐบาลให้ความสำคัญกับประชาชน ไม่เคยทอดทิ้งประชาชน มุ่งมั่นตั้งใจเดินหน้าแก้ไขปัญหาโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะ อัปเดตลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่เริ่ม ห้า กันยายนถึง สิบเก้า ตุลาคม หกห้า โดยโฆษกรัฐบาลเผยรัฐพร้อมปรับปรุงสิทธิประโยชน์ให้สอดคล้องกับค่าครองชีพในปัจจุบันที่เพิ่ม คาดว่าคนจนจะใช้สิทธิ์เพิ่มเป็น สิบห้าถึงสิบหก ล้านคน